โรงเรียนบ้านหนองหิน อสพป15 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่ 2 บ้านหนองหิน ตำบลสวนกล้วย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 เปิดสอนตั้งแต่อนุบาล 2 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนไม้ดัด ล้อมรอบด้วยชื่อโรงเรียน และคำขวัญโรงเรียน ความหมายว่า ความรู้เกิดขึ้นจากความขยันหมั่นเพียร สีประจำสถานศึกษาเหลือง ขาว สีเหลือง หมายถึงความรู้ สีขาว หมายถึงคุณธรรม อักษรย่อนห วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองหิน อสพป15 เป็นองค์กรการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง มุ่งพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการอนุรักษ์ธรรมชาติและวัฒนธรรม นำสู่เทคโนโลยี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์มารยาทดี วิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ร่มรื่นรู้รักสามัคคี คติและคำขวัญประจำสถานศึกษา คติสุวิชาโนภววิงโหติ หมายความว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญเรียนดี มีวินัยกายสะอาดมารยาทงาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 79 คน แบ่งออกเป็นชาย 41 คน หญิง 38 คน โรงเรียนบ้านหนองหิน อสพป15 มีบุคลากรทั้งหมด 10 ท่านดังนี้ ท่านแรก นายธวัชชัย กิ่งมณี ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน 2 นางลำดวน ชัยโยธา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 3 นายวรวิษณุยาบุญช่วย ตำแหน่งครูคศ1 4 นางสาววรวิทยา คำศรี ตำแหน่งครูคศ1 5 นางสาวเขมภัสสร ไชยทอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย 6 นางสาวสถาพร มูลคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วย 7 นางสาววลิตานาคำ ตำแหน่งพนักงานราชการ 8 นายสวัสดิ์สามศรีตำแหน่งพนักงานพัสดุ 4 9 นายวิทยาสันเทีย ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ 10 นางสาวพุทธวดี บุญยรัตน์ชัยนนท์ตำแหน่งครูอัตราจ้าง รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประวัติส่วนตัว นายธวัชชัย กิ่งมณี เกิดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 อายุ 58 ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 217 หมู่ 1 ตำบลกุศเหลา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหิน อสพป 15 ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนลือคำหันวารินชำราบแผนการเรียนสายศิลป์ ปริญญาตรีเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชธานี ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2536 อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านเค็ง ตำบลจะกง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช 2536 อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านไพบูลย์ ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2542 ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกุศเหลาหนองขวาง ตำบลกุศเหลา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พศ 2562 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกขามป้อม ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปี พศ 2564 จนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหิน อสพป 15 ตำบลสวนกล้วย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพต่อประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการต่อความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการต่อความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ต่อของผู้เรียนการจัดทำต่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาต่อการทำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครู มีการประกันคุณภาพการศึกษาและศึกษาวิเคราะห์แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนต่อการส่งเสริมพัฒนาของผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา พิจารณาจากการบรรลุเป้าหมายเชิงปริมาณได้ครบถ้วนตามข้อตกลง มีความถูกต้อง พิจารณาจากการบรรลุเป้าหมายเชิงคุณภาพได้ครบถ้วน ถูกต้องเชื่อถือได้ และปรากฏผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษาได้ตามต้องการ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม ต่อจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย ความภาคภูมิใจ คือการได้รับโล่รางวัล ครูหัวใจทองคำ เกียรติยศประเภทผู้บริหารสถานศึกษา เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 67 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านมากครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้